สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแต้วทนอึดอัดไม่ไหวยอมพูดครั้งแรกสาเหตุที่ต้องเลิกกับต้นอาร์ตแต้วณฐพรเผยสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจเลิกกับต้นอาร์ตที่คบกันมานานกว่า 15 ปีถึงความรู้สึกว่าก็ความรู้สึกมันกลายเป็นเพื่อนไปแล้วทั้งชีวิตมีแฟนมาแล้ว2คนเผยนิสัยในทีวีกับนอกจอคนละสไตล์ในรายการยังไงไหนเล่า EP 8 ก้อยนัตตี้ดรีมได้สัมภาษณ์แต้วณฐพรซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าในทีวีเราอาจดูเป็นคนหวานๆเรียบร้อยแต่นอกจอเราเป็นคนแมนๆเป็นคนเที่ยวเราเล่นละครจนคนวางตัวเราเป็นนางเอกจำเราจาก character แต่เราก็ไปเที่ยวเราก็อยากเต้นเพลงมาก็เต้นได้เลยส่วนเรื่องของหัวใจก็เพิ่งจบไปกับแฟนเก่าที่คบหากันมา15ปีแต่ตัดสินใจเลิกกันเป็นเพราะจุดที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเพื่อนไปแล้วอะไรอย่างนี้เราเลยรู้สึกว่าแบบถ้าจะเป็นเพื่อนกันขนาดนี้มันก็ต้องเป็นเพื่อนเวลาคนมาจีบเราก็จะเก๊กๆคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนที่ผ่านมาแต้วมีแฟนมาแล้ว2คนก็คือต้นอาร์ตและไฮโซณัยสเปคตอนนี้ไม่มีชอบที่ตัวตนของคนคนนั้นเลยชอบคนอารมณ์ดีดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยเรื่องแต่งงานยังไม่มี plan เลยเราเป็นผู้หญิงนะคะเราก็ต้องค่อยๆเมื่อถามว่าเวลาแต้วเรียกคนรักจะเรียกว่าอะไรสาวแต้วก็บอกว่าที่รักอยู่กับแฟนไม่งี่เง่าเป็นคนมีเหตุผลมากๆเป็นคนขี้หึงนิดนึงส่วนกระแสลบนั้นคนเขาอาจจะเข้าใจผิดจากข่าวเราแคร์คนรอบตัวเรามากกว่าเราตัดสินใจแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ